สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 4 ตุลาคม 2565 จิมมี่อดัมสันโฆษกของกองทัพเรือสวีเดนได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเรือกู้ภัยใต้น้ำของสวีเดนนั้นกำลังไปยังจุดที่มีการรั่วไหลของแก๊ส นอกสวีเดนพร้อมกับกำลังสนับสนุนจากหน่วยยามฝั่งของสวีเดนซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ที่พบการรั่วไหลโดยทางด้านสวีเดนนั้นส่งเรือดำน้ำขั้นสูงไปยังทะเลบอลติกทางตอนใต้ของสวีเดนและก็เดนมาร์กจุดที่พบท่อส่งก๊าซใต้ทะเลมีรอยรั่วทำให้ก๊าซธรรมชาติรั่วออกมาในช่วงเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดที่สันนิษฐานว่าเกิดเหตุระเบิดใต้ทะเลดำทำให้ท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 1 และนอร์ดสตรีม 2 นั้นเกิดความเสียหายอีกทั้งสวีเดนและเดนมาร์กชี้ว่าการระเบิดดังกล่าวทำให้เกิดการรั่วไหลของก๊าซมีเทนเป็นจำนวนมากและรัฐบาลทั้งสองประเทศเชื่อว่าการรั่วไหลนี้ปล่อยมลพิษในน่านน้ำสากลด้วย แม้ขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นการตรวจสอบด้วยวิธีการส่งนักประดาน้ำหรือว่าเรือดำน้ำลงไปใต้ทะเลแต่หน่วยยามฝั่งของสวีเดนให้ข้อมูลเนี่ยครับว่าหนึ่งในเรือที่อยู่ที่บริเวณดังกล่าวนั้นจะติดตามการจราจรทางทะเลในบริเวณใกล้เคียงแม้ว่าจะมีสภาพอากาศเลวร้ายซึ่งจะทำให้สถานการณ์นั้นยุ่งยากมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ในเดนมาร์กก็บอกว่าท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 1 และนอร์ดสตรีม 2 นั้นได้หยุดรั่วแล้วแต่หน่วยยามฝั่งของสวีเดนก็บอกว่าหนึ่งในเครื่องบินของตนได้รายงานว่าการรั่วไหลที่เล็กกว่านอร์ดสตรีม 2 ก็ได้เพิ่มขึ้นมาบ้างเป็นบางครั้งซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ30 เมตรและอาจใช้เวลาระยะหนึ่งก่อนที่มันจะหยุดหน่วยยามฝั่งไม่ได้ให้คำอธิบายว่าทำไมการรั่วไหลจึงเพิ่มขึ้นแม้จะบอกว่าจุดรั่วไหลเหนือนอร์ดสตรีม 1 ได้หยุดลงแล้วก็ตามเจ้าหน้าที่ของเดนมาร์กกำลังติดตามการรั่วไหลของทั้งฝั่งตะวันออกของเกาะบอนโฮมในทะเลบอลติกของเดนมาร์กเหนือนอร์ดสตรีม 1 และนอร์ดสตรีม 2 โดยมีเรือรบเรือสิ่งแวดล้อมและเฮลิคอปเตอร์ทางทหารนั้นปฏิบัติการภารกิจดังกล่าวอยู่นะครับ ในขณะที่ฟากฝั่งคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินั้นมีการจัดประชุมฉุกเฉินไปเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2565 เกี่ยวกับการโจมตีท่อส่งก๊าซและนักวิจัยชาวนอร์เวย์ได้เผยแพร่แผนที่ที่คาดการณ์ว่าก๊าซมีเทนจำนวนมากจากท่อเสียหายนั้นจะเดินทางข้ามแนวกว้างใหญ่ของภูมิภาคนอร์ดิกด้วย เมสเฟเดริกเซนนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กก็กล่าวนะครับว่าน่าเสียดายที่ปัจจุบันและอนาคตกำลังเกิดขึ้นซึ่งมืดมนกว่าที่เราคุ้นเคยกองกำลังเผด็จการนั้นกำลังเข้ายึดพื้นที่และประชาคมระหว่างประเทศอยู่ในระหว่างความสับสนนะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องของท่อนอร์ดสตรีม 1 และท่อนอร์ดสตรีม 2 ที่มีการรั่วไหลนั้นตอนนี้ต่างก็โยนความผิดกันไปมาว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุเพราะหลายฝ่ายนั้นก็คาดการณ์ตรงกันว่าการเกิดเหตุการณ์รั่วไหลนั้นเกิดจากการก่อวินาศกรรมแต่ว่าล่าสุดนั้นมีข้อมูลที่น่าสนใจครับดมิทรี เปสคอฟโฆษกของรัฐบาลรัสเซียก็ออกมาได้ ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าสหรัฐได้ขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG อีกทั้งยังมียอดขาย LNG เพิ่มขึ้น หลังจากที่ท่อส่งก๊าซ Nord Stream 1 และ Nord Stream 2 นั้นเกิดการรั่วไหลกลางทะเลบอลติกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทางด้านในส่วนของดมิทรี เปสคอฟนั้นเนี่ยก็บอกว่ามีอยู่ชาติหนึ่งที่สามารถจำหน่ายก๊าซธรรมชาติของตนได้มากขึ้นในราคาที่แพงขึ้นจากท่อส่งก๊าซ Nord Stream นั้นไม่สามารถใช้งานได้และชาติดังกล่าวนั้นก็คือสหรัฐแต่ว่าทางด้านดมิทรี เปสคอฟไม่ได้กล่าวชี้เป้าว่ารัสเซียคิดว่าการรั่วไหลของท่อก๊าซรัสเซียนั้นเนี่ยเป็นการกระทำของใครแต่ทางด้านดมิทรี เปสคอฟได้ให้รายละเอียดว่ามีบางประเทศที่มีความสามารถทางเทคโนโลยีด้านการทหารมากพอที่จะก่อวินาศกรรมแบบนี้ซึ่งรัสเซียเองก็มองว่าบรรดาชาติในยุโรปในฐานะผู้ซื้อก๊าซและรัสเซียในฐานะผู้ส่งออกก๊าซไม่ได้รับผลกระทบจากการรั่วไหลของท่อนอร์ดสตรีมและเจ้าหน้าที่อาวุโสของรัสเซียก็กล่าวในวันก่อนหน้าว่าท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมสามารถทำการซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานเป็นปกติได้แต่ว่าดมิทรี เปสคอฟได้ระบุมาก่อนหน้านี้นะครับว่าท่อนอร์ดสตรีมนั้นต้องได้รับการซ่อมแซมแต่ต้องได้รับการประเมินความเสียหายกับท่อใต้ทะเลเสียก่อนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการพูดนะครับว่าผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องของความเสียหายท่อนอร์ดสตรีมครั้งนี้ก็คือสหรัฐอเมริกานี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดมาฝากคุณผู้ชมกันครับ